สวัสดีครับมาได้ปะกันเหมือนแล้วนะครับวันนี้เราจะมาตุ๋นไข่ด้วยบะง้อซึ้งเลยนะครับมาติดตามกันเลยครับวันนี้ใจไข่ไก่ ห้าแกนนะครับ ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวสี่ช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผงปรุงรสครับ รสไก่นะครับสักหนึ่งช้อนชานะครับ ตีครับตีให้เข้ากันเลยนะครับ เข้ากันแล้วครับ ใส่น้ำเปล่าไปนะครับสัก ห้าร้อยมิลลิลิตรหรือ ครึ่งลิตรนะครับ นี่นะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยเข้ากันละ กระเทียมนะครับกระเทียมไทยสักห้าหัวนะครับ ตำพอแรงนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเอากระเทียมมาเจียวนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับกระเทียมก็เหลืองแล้วนะฮะประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตักออกเลยครับ เดี๋ยวมันจะขมนะครับ ครับใช้น้ำมันเดิมตะกี้นะครับอ่า ตักน้ำมันออกไปน้อยนึงนะครับ นี่นะครับกุ้ง ประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับ แกะ เปลือกออกเรียบร้อยเอาไส้ออกเรียบร้อยครับเอาลงไปผัดเลยครับ นี่นะครับ ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อน นี่ เอาละครับพอสุกแล้วครับปิดเตาเอาออกเลย ใช้กระทะเดิมเลยนะครับไข่ที่ตีไว้ตะกี้เอาใส่ไปเลยครับ นี่ เปิดเตาครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับอ่อนเลยนะฮะ นี่ใช้ไฟอ่อนๆ นี่ครับคนให้เข้ากัน ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับประมาณสักสิบนาทีนะครับอ่อนๆเลยนะครับไฟนะครับย้ำนะครับ ครับได้เวลาแล้วนี่นะครับมาเปิดพร้อมกันโอ้โหสีสันน่ากินเรียบร้อยนะครับ ปิดเตา นี่เลยครับกุ้งครับแน่ กุ้งที่เอาลงไปผัดตะกี้นะครับจัดเรียงจัดเรียง จะใช้กุ้งก็ได้ใช้หมูสับก็ได้นะครับหรือใช้ ที่เราชอบครับ นี่ผมชอบกุ้ง นี่ครับ กระเทียมเจียวครับโรยไปเลย ต้นหอมผักชีครับนี่ โหสีสันสวยงาม ครับ นี่น่ากินขนาดนี้จะซูมใกล้ๆพอนะครับนี่โอ้ย นี่ เปื้อนครับ โอ้โห นี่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 ครับมือสั่นเลยน่ากินขนาดครับ อือ สุดยอดครับบอกออกหน้ากล้องแล้วนะครับวันนี้ลองไปทำพอนะครับรับรองบ่ผิดหวังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งตัวนะครับเป็นกำลังใจผมตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ